สุดฮอตจากซีรีส์ของเรากันเลยดีกว่า คนแรก เดี๋ยวเราจะบอกสโลแกนเขาทายให้ถูก ไม่ถูกเดี๋ยวเขากลับบ้านนะ เออ พระเอกสายแบ๊ว รู้แล้วเหรอ สายแบ๊วคำเดียวเลยนะ สายแบ๊วขี้อ้อน ชอบตื้อ ใครใครใครเอ่ย ทีเล็กอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทีเล็กค่ะ Kacha Nontanun น้องคชา อ่า ทีเล็กของเรา ไม่ไม่ดังค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค อ่าทีเล็กมาแล้วนะคะทีเล็กหนูอยู่คณะไหนลูก วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
วิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ทีเล็กบอกยังสับสนใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้นะคะทีเล็กมาอยู่กับเราแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันแนะนำคนที่สองขึ้นมาต่อก่อนเลยดีกว่าหนุ่มน้ำใจงามใครเอ่ย รันหรือรัว อย่าสับสน รันและรัวเป็นพี่น้องกันแต่ว่าคนละคนนะเขาไม่ใช่คนเดียวกันนะคะโอเคหนุ่มน้ำใจงามไม่เรื่องมากอยากเป็นผู้กำกับใครเอ่ย ต้อนรับเลยน้องไว้ค่ะ พี่รันมาแล้วสวัสดีค่ะพี่การ และ คนสุดท้ายคนสุดท้าย คือพออ่านชื่อตอนแรกอ่าน character ปั๊บเขาเป็นคนพูดเยอะจริงเหรอคะ หนุ่มพูดเยอะขี้เล่น hyper ใครเอ่ย ต้อนรับคิริวค่ะ มาแล้ว ตอนนี้ทั้งสามหนุ่มไม่ไม่ได้ยินเลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทักทายกันหน่อยดีกว่าแต่ละคนค่ะ
สวัสดีครับกัปตันนะครับผมรับบทเป็นคิริวครับ
คิริวค่ะ
ฮัลโหลครับ รับบทเป็น คิรันครับ
หนูสับสนชื่อตัวเองเหรอลูก อ่ะคนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับคชานะครับ รับบทเป็น ที เร็กซ์ ครับ
เอางี้ เราจะยังไม่พูดพร่ำทำเพลงเพราะเดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกันต่อที่เวทีเอเทรียมแต่ตอนนี้เรามีเซอร์ไพรส์
ครับผม อืม
เซอร์ไพรส์พิเศษที่แม้แต่ศิลปินเรายังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ข้างล่างก็ไม่รู้เรื่อง ให้ก้มดูใต้เก้าอี้ของแต่ละคน จะมีอะไรแปะอยู่ค่ะ อย่าขโมยของกันในกระเป๋านะคะ พร้อมไหมคะ ใครมีกระดาษชูขึ้นมา
ชูขึ้นมาเลยนะฮะ
ใครมีกระดาษแล้วเดินออกมาเลยค่ะใครมีกระดาษแล้วเดินออกมาอยู่ข้างหน้าเลยค่ะอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าโอเค
เดินออกมาเลยครับ
เอาล่ะเราจะดูคนแรกก่อนคนแรกเป็นของใครเอ่ย โอเค อ่ะ คนนี้เป็นนางเอกของไว้ค่ะ นางเอกคนใหม่ นางเอกของเราเปลี่ยนไปเยอะไหมคะเปลี่ยนไปเยอะไหม เออนางเอกไม่ค่อยเปลี่ยนให้นางเอกของเราอ่านโจทย์ที่จะต้องทำดีกว่าเออ ค่ะ
ค่ะนะคะคนนี้ชื่อซังที่พระเอกอย่างที่ฮิรันเริ่มสนใจเขากำลังเดินตรงเข้ามา เขาเดินตรงเข้ามา อะไร เธอพร้อมกับยิ้มหวานให้หนึ่งทีพร้อมกับพูดว่า คิดแป๊บ
อะไรก็ได้ที่อยากบอกกับพระเอกค่ะเออ หนูหนูต้องเล่นเป็นนางเอกด้วยอ่าเดินเข้ามาแล้วยิ้มหวานให้ให้คิรันหนึ่งทีทำยังไงก็ได้ให้คิรันสนใจแล้วก็พูดกับเขาว่า เอาที่มันมาจากความรู้สึกอะไม่ต้องคิดเยอะ
พี่รันรักฉันไหมคะ
แหม ผู้หญิงหลายใจเสื้อใส่ทีเล็กเนี่ย เปลี่ยนใจแล้วเหรอโอเคอ่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ เป็นกิจกรรมสนุกสนุกผ่านไปแล้วสำหรับคิรันอ่ะมาต่อนางเอกคนต่อไปเป็นของใครเอ่ยไหนมาดูซิ ทีเล็กทีเล็กนางเอกทีเล็กมาแล้วค่ะ อ่ะพูดตาม dialogue ค่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อใบพลูอยากให้ทีเล็กเดินมาหาเราหน่อยพร้อมกับให้ถามอะไรทีเล็กได้หนึ่งข้อ
ถามอะไรทีเล็กสิคะ ไม่ต้องไปจ้องตาเขา
จ้องตามไม่ได้เหรอ
ต้องต่อได้ได้จ้องไว้จ้องไว้อ่ะมองตามองตา
ทำไมทีเล็กน่ารักจังคะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไร
น่ารักจังคะ
ทำไมทีเล็กน่ารักจังใช่ไหมฮะ เพราะทีเล็กต้องมีใบพลูครับ
เป็นใบพลูที่ใบใหญ่มากจริงๆนะคะอ่ะถ่ายรูปไปที่ระลึกกันทีเลสค่ะ โอ้โห อ้าวไหนนางเอกอีกคนนึงมานี่ลูกมา อ่า
พี่ริวอยู่ไหนครับพี่ริวอยู่ไหนครับ
เชิญเลยเชิญเลย
คนจีนด้วยครับผม
เอาคนจีน
ยากขี้ริวแล้วตอนเนี้ย
เออ อ่ะจัดการเลยคนจีน
ผม สวัสดีครับ
เอา from Chinese โอเค I read a, a question
อาจารย์ครับ
โอเค เออ โอเค You can take a photo and show your photo in Facebook. โอ้โอเค เออง่ายมากของเราของของของอันนี้นะคะคือเราพินอินเองขอถ่ายรูปกับคิรัวไปลง
เอาท่าไหนดีเอาท่าไหนดี
Facebook โชว์เพื่อนหน่อยเออคิริวขอไปค่ะคิริวไปลง
พี่ริวพี่ริวพี่ริว
Facebook
เตอร์ครับผม
คิริวโชว์ลงใน Facebook ค่ะถ่ายรูปได้เลยโอ้ยดีนะ
Are you ready? What action do you want to
โอ้ย นี่แหละนะเขาถึงบอกแข่งอะไรก็แข่งได้ แม่โอเค thank you โอเค โชคดีมากนะคะที่คนจีนเนี่ยเขาได้กิจกรรมที่ไม่ยากมากเพราะถ้ามากกว่านี้เราแปลไม่ได้จริงๆนะคะเอาล่ะอันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งสามคนนั่งข้างล่างประจำจุดแล้วเดี๋ยวเราจะแจกลายเซ็นกันอ่าเชิญกันเลยค่ะมา
ครับ ครับ
โอเค กติกานะคะเดี๋ยวจะให้แต่ละแถวลุกขึ้นมาทีละแถวมารับลายเซ็นจากทั้งสามคนแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะคะเดี๋ยวให้ทีมงานช่วยจัดหน่อยเนาะ เชิญเลยนะคะ อ่า เอาล่ะ เชิญเลยค่ะ แถวแรกมาเลย ทีละแถวนะคะ เชิญเลยค่ะ แถวแรกมาเลยมา อันนี้ไปเที่ยวมานะคะ มีของมาฝากน้องด้วยนะคะ